นี้นะคะตลาดก็ยังปรับ ลดลง
SET SET ยังถือว่าเป็นแฟกอยู่นะ
ค่ะค่ะ
ก็ประมาณสัก ขาแฟกไปอยู่สัก15 1564 1562 ประมาณ
อือฮึ
7-8 จุดนะทีนี้เส้นลงมาก็ volume มากพอสมควรนะ
อืม
แต่ถ้าหลุดตรงนั้นนะคือแสดงว่าธงขาดแล้วนะฮะ
อืม
ธงขาดก็ไปดูที่บอกว่ามันก็ลงไป15 15 1546ได้นะครับ พอธงขาดก็จะเริ่มไม่ดีแล้วนะอันนี้รายตัวปตทมันที่ volume ยังเยอะเลยนะฮะ
ค่ะ
volume เยอะเลยปตทอย่าเพิ่งสวนนะฮะ
อืม
ปตท volume พอๆกับก่อนๆเลยนะ
อย่าเพิ่งสวนตอนนี้นะคะ
ก็ดูที่383นะครับ ดูจุด stop loss นะครับแถวนั้นอ่ะ383นะครับซื้อแถวนั้นเลยนะ อย่าเพิ่งรีบไปสวนนะครับ
อืมต้องดู
ปตท.สผ.และผมดูนิดนึงสผ.ก็ volume ยังเยอะอยู่นะครับ ตัวท็อปเองท็อปก็ volume ไม่เยอะนะครับไม่เยอะอยู่แล้วนะฮะ ก็ที่ถูกกดลงมาก็มี แบงก์ลงมา volume ก็ไม่เยอะนะ
ค่ะ
สรุปว่าหมดแรงนะฮะแต่ช่วงปรับฐานอยู่ปรับฐานนี้อาจจะ
อืม
A B C เราเรียกทำ C อยู่แล้ว C รอดไหม C ไม่รอดเด้งไปเป็น D E อะไรเงี้ยนะครับ สรุปว่านานน่ะ <laughs> ปรับฐานนาน ส่วนหุ้นก็ต้องดูเป็นรายตัวไป แต่ก็อย่าเพิ่งสวนนะครับตัวลูกเยอะมากเลย แรงขายยังเยอะนะครับ ส่วนทีเฟกก็ดูแค่5จุดใจเย็นๆนะครับทีเฟกนะครับ
แนวรับตรงไหนคะ
ทีเฟกมันเป็นเด้ง short ย่อ long ตอนนี้ใกล้เยอะใกล้ย่อแล้วย่อลงมาใกล้ที่จะ long แล้ว ผมดูให้
อืม
แถวนี้ยังมีอีกนิดนึงนะ ก็จะมีแถว575นะฮะ975.4นะลองลุ้นพวกนี้ดูนะครับ แถว975.4นะครับโดยที่วันนี้ก็ อย่าปิดต่ำกว่า978.6นะฮะ คือเซ็ตแต่พอหลุด จุด9ไป8.9มาอันนี้เป็นเด้ง short นะ แล้วก็ถ้าหลุด979.6นะอันนี้เริ่มแพ้เลย คืออย่าปิดหลุดกว่าวันนี้ยังนะยังไม่ได้แสดงการจะปิดหลุดกว่านะ ก็ต้องดูพรุ่งนี้นะถามว่าพรุ่งนี้ทำไมลงไป975 975ลงไปได้แต่สิ้นวันอย่าปิดต่ำกว่านะครับ 979.6นะนั่นเป็นแนว ของแนวสุดท้ายแล้วนะครับ รุ่นตลาดก็ไม่น่าไว้วางใจนะคุณน้องนะ
ค่ะ
47,000ก็ถือว่าเยอะนะ
ค่ะช่วงขาย
ครับก็เป็น 50,000 50,000ก็เป็นลงไม่ได้นะ เพราะว่าช่วงที่เทรดมา ที่ลงไป1546แล้วเด้งขึ้นมานะครับ แถว1596เนี่ย วอลุ่มมันเยอะตลอดเลยเนี่ย ตามดูนิดนึงก็อาจจะเย็นๆนะครับแต่จริงๆแล้วมันหลุดแล้วมันต้องพ้นแล้วมันยังไม่พ้น
อืม
แต่เซ็ตก็ประมาณอีก10 จุด8 จุดนะฮะที่เฟดก็ประมาณ3-5 จุดก็ดูที่เนี่ยนะแต่พรุ่งนี้มันปิดหลุดก็ถือว่า โอเคแล้วล่ะนะครับ ก็คงต้องใครมีหุ้นเยอะก็ต้องลดน้ำหนักการลงทุนถ้าตามระบบนะ
อืม
แต่ถ้าใคร
ค่ะ
ตอนนี้มันก็ไม่ต้องมีหุ้นเยอะกันอยู่แล้วนะครับแต่มากก็มี 50% นะครับมีเงินสด 50% นะครับ ก็รอจะเห็นว่าหุ้นขนาดเล็กก็ไม่ได้โดนอะไรหุ้นที่ไม่ได้ขึ้นก็ไม่ได้ลงอะไรนะครับ
ค่ะ
แจ๊สก็ยังขึ้นดีอยู่นะครับ
อืม
ใจก็ยังสบายอยู่นะครับ ก็ปรับฐานนะครับยังไม่มีทิศทางนะฮะ
อืม
ไม่ต้องตื่นตระหนกนะครับ
ค่ะ ก็เป็นการปรับฐานตอนนี้ที่ถอยย่อลงมานะฮะ
ปรับฐาน ตอนนี้ ดูถึงตอนนี้ทำ ABC อยู่นะ ยังดูเป็นการปรับฐานอยู่ซึ่งการปรับฐานก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เพราะว่าวอลุ่มยังเยอะอยู่
วอลุ่มยังเยอะใช่ไหมคะ
ใช่มันเยอะแต่ถ้าวันนี้ 30,000 เนี่ยนะก็นี่ชัวร์เลย ว่าปรับฐานจบแล้ววันนี้ซื้อสวนนะ อันนี้อย่าเพิ่งสวนนะครับแรงขายมันยังออกมาเรื่อยๆนะครับในหุ้นขนาดใหญ่นะ
อืม
แต่หุ้นขนาดเล็กก็ไม่ค่อยโดนนะขนาดกลาง IVL เลยก็ยังไม่ได้โดนอะไรนะครับ ยังสบายดีอยู่นะครับที่โดนเห็นทั้งหนักก็คือปตทแหละ นะครับตัวที่ดึงเซ็ตขึ้นมาจาก 1,500 นะฮะก็คือปตทนี่แหละนะฮะ อันนี้ปตทมัน หลุดลงมานะฮะแล้วก็แบงก์ก็คือขึ้นไปเต็ม สื่อสารก็เต็มนะครับ ก็เอาปตทลงมาก่อนนะครับ แล้วลงมาแล้วมีปัญหาด้วยวอลุ่มเยอะ ก็ตามดูไปนะครับ
อืม อืม
พรุ่งนี้ถ้าไม่หลุดนะครับ1562ก็น่าจะ รุ่นน้อยๆก็น่าจะเข้าไป ซื้อแหละตัวปตทแล้วสผอะไรเงี้ย แต่ถ้าพรุ่งนี้ครึ่งวัน 27,000 30,000 อันนี้ก็อย่าพึ่งนะ ดูแล้วต้องใจเย็นใจเย็นรอนะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าพอปตทหลุด383ก็เอาเลิกเลยนี่ คนนี้เลิกเลย
ค่ะ
แต่ไม่ยังฮะยังถือว่าเป็นไซด์เวย์อยู่นะปรับฐานอยู่
ค่ะ อ่ะภาพเซตก็อยู่ระหว่างการปรับฐานแต่ว่าอ่อนแอเนื่องจากวอลุ่มที่ออกมาอย่างเยอะนะคะ
ใช่ เยอะอยู่
ค่ะ
ใช่
อ่าเดี๋ยว
มันไปเยอะไปดินไปเยอะที่ตัวที่มันขึ้นมาคือปตทนะ
ส่วนปัจจัยเรื่องราว
ผมว่าวันนี้นะผมว่า
ฮะ
ปัจจัยนี้อย่างเดียวของทุนตังหมดนะที่บอกนะ ตอนนี้กองทุนขายแน่นอนสถาบันในประเทศขายแน่นอนก็ตังหมดแล้วนะฮะมีอยู่ในหน้าตักอยู่แค่พันล้านเองนับถึงหุ้นสูงนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แต่วันนี้ต้องขายเพิ่มออกมา 2-3 พันล้านแล้วตังมันหมดแล้วมันไม่มีเงินแล้วนะฮะ
ค่ะ
ฝรั่งเขาก็ไม่ซื้อที่ช่วงเราเห็นสัปดาห์ที่แล้วที่หุ้นขึ้นนะสถาบันที่เช่าเดียวฝรั่งก็ขายนะครับ
ค่ะ
รายย่อยก็ขายประเทศก็ขายนะฮะ เพราะนั้นวันนี้สถาบันขายก็รายย่อยซื้อแล้วนะครับ ฝรั่งซื้อเปล่าเนี่ยไม่แน่เพราะว่ามันลงเยอะฝรั่งอาจจะขายด้วยนะ
ค่ะทีนี้
ฝรั่งคงได้กำไรแบงก์เยอะนะ
ค่ะเมื่อสักครู่บอกว่าค่าเงินบาทในวันนี้ค่อนข้างแข็งเซ็ตน่าจะ rebound หรือเปล่าพรุ่งนี้ค่ะ
คือมันเป็นเหตุการณ์ที่ผิดปกตินะคุณม่อน
ค่ะ
ปกติแล้วดอลลาร์แข็งและบาทจะอ่อนนะ
ค่ะ
ผมนั่งดูมาสัปดาห์แล้วนะ ดอลลาร์แข็งบาทแข็งนะ
ไปทั้งสองทางเลย
มันแข็งมันปกติมันก็คนละทางอยู่แล้วอ่ะ
ปกติคนละ
อันนี้เหมือนกับว่ามันเงินมันไม่ได้เงินมันเข้าด้วยเงินไม่ได้ออกอ่ะ คือดอลลาร์ก็แข็งเงินบาทก็แข็งเนี่ยอันนี้มันเป็นเหตุการณ์ที่แบบ
อืม
มันเหมือนกับว่ามันเงินมันไม่ได้ออกไงใช่ไหม
อืมอืม
ปกติถ้าดอลลาร์มันเป็นตัวที่มันแข็งเราเห็นภาพชัดๆเนี่ยเหตุเงินสกุลอื่นมันก็อ่อนนะ
ค่ะ
ตอนนี้มันบาทแต่มันแข็งเทียบกับทุกสกุลนะ
อืม
อย่างนี้ขึ้นมันก็พูดยากนะว่ามันจะลงนะ
เงินบาทที่แข็ง
เงินมันไม่ได้ออกนะ
เงินบาทที่แข็งนี่เพราะอะไรคะถ้าเป็นอย่างนั้น
ใช่ใช่ มันก็จะบอกว่าเศรษฐกิจเราดีนะ
เศรษฐกิจดี
คือถ้าค่าเงินบาทแข็งมันมีอยู่สองส่วนนั่นเองนะฮะคือมันเป็นสามขาสี่ขาขาแรกก็คือว่าค่าดอลลาร์อ่อนเนี่ยบาทก็จะแข็งอันนี้ไม่ถึงว่าดอลลาร์ในอเมริกาในเศรษฐกิจไม่ดีเศรษฐกิจเราดีกว่านะฮะ ก็จะเปรียบเทียบกันอันนี้ก็เป็นเหตุทำให้ เหตุเกิดจาก เศรษฐกิจเราดีกว่าอเมริกานะฮะอย่างที่สองก็คือดอลลาร์ ดอลลาร์แข็งด้วยบาทแข็งด้วยเรื่องว่าเศรษฐกิจอเมริกาเนี่ยดีแต่เศรษฐกิจเราดีกว่า นะครับ แล้วมีเงินไหลเข้ามาที่เราเพราะว่าเศรษฐกิจเราดีกว่า อันนี้มันต้องมองว่าเงินไหลเข้านะฮะ เพราะจริงๆแล้วเศรษฐกิจเราไม่ได้ดีกว่าอเมริกาใช่ไหมครับแต่บาทแข็งนะ ในขณะที่ดอลลาร์แข็งนะ ก็แสดงว่า เงินไหลเข้าเงินไม่ได้ไหลออก
อืมอ่ะ
คือค่าเงินเนี่ยมันดูสองประเภทเนี่ยฮะประเภทไหนที่เศรษฐกิจโตกว่ามันก็ค่าเงินจะแข็ง
ค่ะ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 
ไอ้ประเทศนึงก็จะอ่อนแออะไรเงี้ย
อืม
เขามีตัวเลขอะไรจริงของอเมริกาหรือเปล่าที่มัน ของเรามีตัวเลขอะไรมันดีกว่าที่คาดหรือเปล่า
ค่ะ
มันเลยทำให้เงินบาทมันแข็ง
อืม
นะฮะ
ตัวเลขลงทุนหรือเปล่านะ
มันก็บอกว่าเงินมันไม่ได้ไหลออกนะแบบนี้นะ มันก็ไม่น่าจะกังวลอะไรแต่มันไม่ได้ไหลเข้า
ค่ะค่ะ
นะครับก็เราเห็น pattern มาโดยตลอดเนี่ยตั้งแต่ที่ ดอลลาร์นะครับ มันอ่อนตัวมาในเงินบาทมันแข็งมาโดยตลอดเนี่ย แต่มีช่วงเนี้ยดอลลาร์มันแข็งขึ้นมาแล้วบาทไม่ยอมอ่อนแข็งมาด้วยนะ
ค่ะ อ่ะมีนักลงทุนถาม
ก็ตอนนั้นก็สบายใจขึ้นสบายใจขึ้น
โอเค
ไม่กังวล
ทีนี้ปูนใหญ่เหรอคะเป็นยังไงบ้างรูปทรงของปูนใหญ่หุ้นตัวนี้ค่ะ
หุ้นใหญ่วันนี้ก็เริ่มมีแท่งนะเป็นแท่งแดงแท่งแรกนะครับแล้วก็ยังใช้แนวรับ517อยู่นะครับหุ้นใหญ่ก็ไม่ได้ยากอะไรนะ
ค่ะ
ไปชนแนวต้านพอดี530นะครับแล้วก็ถ้าหลุด517ก็ขายออกไปก่อน
อ๋อก็ยอด ค่ะ
นะครับส่วนสำหรับคนที่เป็น long term นะครับ ก็ถือต่อได้นะฮะเพราะว่าหุ้นใหญ่เป็น overbought ครั้งหนึ่งนะต้องรอขึ้นไปขอ divergence ด้วยนะครับ ก็ดูเหมือนเต็มแรงเหมือนกันนะฮะ คือเริ่มหมดแรงเหมือนกันนะ ออกข้างแล้วก็ รอปรับฐานหรือเปล่า
ค่ะ เอาข้างเราปรับฐานนะสำหรับคุณใหญ่
นะครับ ใช่ปรับฐานแบบปรับฐานหรือเปล่า
ค่ะ ตอนนี้ก็ส่วนหุ้นทรูมีสัญญาณซื้อบ้างอย่างคะ
ไม่มีสัญญาณซื้อแบบไม่เห็นเลยนะ คือเราต้องรอซื้อสัญญาณซื้อคือตัวที่มันลงมาแดงๆเนี่ยปตทปทสผเนี่ยนะ
อ๋อเอาตัวใหญ่เป็นหลัก
ไอ้ตัวเนี้ยตัวที่มันลงแรงทรูเนี้ยตัวที่ลงแรงๆตัวเล็กตัวใหญ่เราไม่สนเราซื้อเราสนตัวที่มันลงมาแดงๆเนี่ย แล้วเราก็จะรอดูว่า มันมีสัญญาณซื้อเกิดขึ้นตอนไหน
อื
นะฮะ
ม
ส่วนในหุ้นที่มันขึ้นมาแล้วเนี่ยหุ้นแบงค์นะหุ้นบ้านปูวันนี้ที่ขึ้นเนี่ยนะฮะ แบบเนี้ยเราจะไม่ดูสัญญาณซื้อสัญญาณซื้อมันเกิดมาจากข้างล่างแล้วนะฮะ แต่เราจะดูว่าสัญญาณขายเมื่อไหร่เท่านั้นเองนะครับ
อืมอ่ะ
ก็ต้องรอดูว่าไอ้หุ้นที่ลงมาจะมีสัญญาณซื้อไหมนะ
ค่ะปตท
แต่ถ้าไม่มีเราก็อยู่เฉย
ปตทปิดโลเลยนะคะวันนี้
ธรรมดาแล้ววอลุ่มขนาดนี้ วอลุ่มมหาศาลเลยนะ
อืม 5,000 ล้านค่ะ
ถือว่าเป็น volume peak เท่ากับที่หัวเลยหัววันที่เปิด gap นะ วันที่เปิด gap ไป430นะ
อ๋อครับแท่งใหญ่
แต่ภาพไม่สวยภาพไม่สวยสี่ volume เยอะเนี่ยถือว่าเป็น 3A แสดงว่าปตทจะลงไม่จบ ก็คือถ้าพรุ่งนี้มันลงมาให้เราสวนนะ สมมติมันลงมาสามกระสายเราสวนเด้งไปเราก็ต้องขายอย่างเดียว
เกือบหลุด
แต่แค่นี้ไม่ต้องไม่น่าไว้วางใจนะ
มาละ โอเค
เพราะว่าลงมาแล้วมี volume ตามลงมาเนี่ยเป็นแรงขาย
เป็นแท่งใหญ่เท่ากับแท่งขึ้น
แรงขายค่อนข้างที่จะเยอะใช่
ค่ะ
ใช่แล้วก็แรงขายมันเยอะนะมันเยอะมันมากกว่า
อ
แต่ผมืดูนิดนึงปตทเนี่ยนะมันบอกว่ามันลงมาได้ไม่เป็นไรฮะแต่
ม
volume อ่ะมันต้องแถวนี้มันต้องน้อยกว่า 1,200 ล้านฮะ นี่มันกดเข้าไป 5,000 เนี่ยเพราะนั้นเนี่ย ถ้าขึ้นจะเป็นได้แค่ rebound พรุ่งนี้ก็คืออย่าต่ำกว่า386นะครับ ถ้าเกี่ยว386ก็ลงมา383
จุด stop loss รอบนี้
แย่ขาจุดแล้วนี่ต้องดูตอนเย็นนะระหว่างวันอาจจะลงมา375แล้วเด้งก็ได้นะ เด้งแล้วดูตามปิดคือถ้าติด383แล้วก็ถือยังไม่หลุดแล้วก็ตามดู volume นิดนึง
อืม
ถ้า volume ยัง 4,000 5,000 อยู่อันเนี้ยโอ้โหตายแล้วเขาเนี้ย
อืม
คราวนี้มันดึงตลาดลงแน่
อื
นะฮะ
ม
มันต้องดูแบบนี้นะครับเพราะปตทมันเป็นตัวทำให้ตลาดขึ้นมาจาก 1,500 นะฮะเพราะฉะนั้นถ้ามันหลุดตรงนี้ไปพร้อมด้วย volume 5,000 สมมติมันพรุ่งนี้มันหลุดไปจาก383 volume 5,000แต่พี่มอน กลับไป 1,500 กันใหม่เลยได้ปตทเนี่ย เพราะอะไรเพราะว่าคุณว่าแบงค์ขึ้นมาเต็มแล้วนี่หรอไหมฮะ
ค่ะ
เคแบงค์จะไปไหนแล้ว200ที่ก็เต็มอิ่มแล้วนะ
อ๋อค่ะ
เต็มที่แล้วว่าใครจะดันที่ไปให้คุณดีกำไรมากกว่านี้ล่ะลำบากแล้วไม่มีใครทำแล้วฝรั่งก็ไม่ซื้อแล้วใช่ไหมฮะ
ก็สลับตัว
แล้วปตทมันมาจากไหนอะ
มาจาก KBank ที่ลงไป
นะปตทมันมาจาก 364 364มันก็ลงกลับไปที่เก่ากันนะ
ไม่บอกมาจาก KBank ที่ลงไปพอ KBank ขึ้นไปปตทลงมาหรือเปล่า
ใช่ มันจะมีถ้าเราสังเกตดูคือว่าแบงค์เนี่ยมันไปประคองขายปตท คือที่ดันแบงค์ขึ้นไปเนี่ยเขาขายปตทข้างบนที่เหนือ400นะ
ค่ะ
แต่ดึงแบงค์ขึ้นไปนะแต่แบงค์เนี่ยมันเหมือนกับว่ามันมี downside ค่อนข้างจำกัด
เล็กกาดเล็กกาด
ปตทนี่มันต้องดูดีมันมาจาก200นะใช่ไหม
เต็มที่แล้วอ่ะ
แล้วไอ้ตัวเคแบงค์มันมาจาก100 145นะ145 200นี่มัน50 บาทนะแต่ปตทมันโอ้มันเล่นแบบว่า 100% อ่ะใช่ไหม ดังนั้นมันก็ต้องมองจากขาที่วิ่งมา
อืม อืมอ่ะ
ก็ต้องตามดูไปนะครับว่าตลาดแบบนี้ก็ต้องไม่เต็มที่อยู่แล้วนะครับ
โอ้
TFEX ก็ยังไม่ได้หลุดนะครับตอนนี้ ต้องหลุด 9 99.6 นะครับถึงจะถือว่าหลุดนะครับก็ยังไม่หลุดอันนั้นพวกนี้ ต้องมีถ้าเล่นแบบนี้มันต้องรอเสี่ยงนะ ผมคิดว่าแถว 975.4 นะ
เสียงยังไงคะ
อันนี้ ให้จุดด้วยนะ เสี่ยงลองเลย
เสียงลองโอเค
แต่เช้ามันโดดลงไปงั้นก็เสี่ยงลอง
975.4 ย่อลองค่ะ
ใช่ แต่ stop loss 5จุดเลย 970 เนี่ยถ้าหลุดก็คือหลุดแล้วหมดเลย
ถ้าหลุดก็
ก็ลงไปข้างล่างเลยถ้าหลุดก็หลุดแล้ว
ถ้าหลุดไปข้างล่าง stop loss ให้ด่วนเลยใช่ไหมฮะ974 จุด
ใช่ใช่
ต้องเคลียร์จุด
ใช่
stop loss ในรอบย่อลองตรงไหนนะฮะ
stop loss เหรอก็เรา stop loss สมมติพวกนี้มันลงไป 975 ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ก็ถ้าหลุด stop loss 97หลุด 970 ก็ stop loss แต่ต้อง
5 จุดนะฮะ
ดูเวลานั้นไม่ใช่ตอนเช้าเลยนะ
ค่ะ
อาจจะเช้าอาจจะต้องเสี่ยงแถว 975 อะไรเงี้ย 975.4 อะไรเงี้ย มัน
970 นะฮะ
จะเลิกนิดหน่อยเลิกนิดหน่อยหลุดถ้าสิ้นวันหลุด 970 เนี่ย ก็หมายถึงว่าเซ็ต หลุด 1562 แล้วนะ
เผื่อไว้เฉยๆค่ะ
หลุด 1562 นี่ก็ไปละอันนี้ถือว่าไม่สวยละศพไม่สวยละ
กรณี ศพไม่สวยด้วยโอ้ตาย เดี๋ยวให้ราคา stop loss ไว้ก่อนนะคะเผื่อขาดเผื่อเหลือ
คือเรื่อง ใช่ คืออย่างนี้พอกองเขาขายหุ้นแบบนี้ แล้วก็ถ้าเขามีเงินพอพรุ่งนี้ก็มาดันใหม่
ค่ะ
ไม่เกี่ยวกับปัจจัยเลยเกี่ยวว่ามีตังค์ไม่มีตังค์
อืม
ไปดูสังเกตดูไปจับปัจจัยดูนะต่างประเทศนะบางครั้งดาวโจนส์ขึ้นเองลงบางครั้งดาวโจนส์ลง เองก็ขึ้นบางครั้งดาวโจนส์ขึ้นเองก็ขึ้นอยู่วันที่ถ้าเราไปดูเนี่ยเก็บ
ค่ะ
record ของ fund flow เราจะเห็นภาพเลยว่าวันนี้มันเกิดจากที่ สถาบันตังหมด คือคนที่ทำให้หุ้นขึ้นอาจจะมีสถาบันฝรั่งแค่สองเจ้านะฮะ
ค่ะ
ส่วน prop trade เนี่ยเขาไม่ได้ยุ่งมานานแล้วนะ อันที่สองก็คือรายย่อยเนี่ยไม่เคยซื้อให้หุ้นขึ้นอยู่แล้วนะ ตอนนี้ฝรั่งไม่ซื้อมาหลายวันแล้วพอเข้ากุมภาฝรั่งก็ขายอย่างเดียวนะก็เหลือสถาบันเนี่ยซื้อมาจนตังหมดอ่ะ ล่าสุดนะหมดแล้วนะเมื่อวันศุกร์ตังไม่มีแล้วนะ วันนี้ก็อาจจะขายออกมาเยอะแล้วก็ฝรั่งช่วยขายด้วย
ค่ะ อ่ะหมดแล้วนะคะ
ส่วนฝรั่งก็ยังลองอยู่130,000สัญญานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ยังมองว่า เวลาฝรั่งมันลองอยู่นะมันก็ลงได้นะ 50-60 จุดนะแต่มันก็ยังวิ่งกลับมานะเราก็เลยมองไปปรับฐานอยู่นะครับ
ค่ะ โอเค
เรายังไม่มองเป็นโหดร้ายมากนะ
ได้ เดี๋ยวเราลุ้นตัวใหญ่พรุ่งนี้ปตท.นะฮะ
ใช่
ว่าทิศทางเป็น
ทีนี้เตรียมนะครับ383อะไรเงี้ยอาจจะเผื่อไว้นิดนึง380ว่าคำว่า383ไม่ถึงตอนสิ้นวันนะเพราะฉะนั้นตอน380อาจจะสวนเนี่ยแล้วทำช้ามันโดดลงไปใช่ไหมอันนี้มันก็เหมาะสำหรับคนที่เป็น headhunter เท่านั้นใช่ไหมครับ
ค่ะ
คือตลาดแบบนี้มันต้องเสี่ยงทำก่อนแล้วก็ stop loss เอาถ้าสมมติว่ามันไม่หางยาวกลับขึ้นไปเนี่ยเราก็ยอม stop loss ได้ แต่ถ้ารอให้มันมีแท่งเขียวแท่งหนึ่งแล้วเห็น CKP นะครับแท่งเขียวแท่งหนึ่งพอวันนี้เจอแดงแล้วเห็นไหมครับ CKP มันเป็นแท่งเขียวเห็นไหมครับพอวันนี้กลับมากลายเป็นแท่งแดงแล้ว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าใครจากข้างล่างก่อนเป็นแท่งเขียวเนี่ยอันนี้ก็ยังรอดอยู่312 314ก็ยังกำไรอยู่ แต่ใครไปไล่ซื้อแท่งเขียวแท่งแรก326 328นะครับ CKP นะครับตัวนี้ขาดทุนละเห็นไหมครับ
ได้ค่ะ
ตลาดมันยากนะ
ค่ะขอบพระคุณมากนะคะ
ครับผมครับสวัสดีครับ
คุณนิพนธ์จะพยายามบรรยายข้อมูลทุกช็อตทุกเม็ดเลยนะคะในเรื่องราวของการเทรดตัวใหญ่ในวันพรุ่งนี้เพราะวันนี้ตกหนักนั่นเองหุ้นปตท.นะฮะใครที่ตามทั้ง block trade หรือว่า derivative warrant นะฮะก็คงจะมีทิศทางในเรื่องราวของการเข้าไปเทรดตัวใหญ่ที่กำลัง มีความผันผวนในตอนนี้นะฮะสำหรับทางด้านเทรดเดอร์นะความผันผวนในจังหวะแต่ละจังหวะนั้นก็เป็นช็อตที่จะสร้างผลตอบแทนให้กับเรื่องราวของภาพการลงทุนได้